ต้องยอมรับนะคะว่า Facebook Live นั้นที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วส่วนหนึ่งก็เพราะคนไทยใช้อินเทอร์เน็ตเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีข้อมูลจาก Google และ Temasek นะคะว่าคนไทยเนี่ยใช้อินเทอร์เน็ตปีหนึ่งเนี่ยนะคะขึ้นเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามีคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ล้านคนเท่านั้น เดี๋ยวพาไปดูภาพกันนะคะจะได้เห็นชัดมากขึ้น สามสิบแปด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ แต่ว่าถ้าเราย้อนมาดูในอดีตที่ผ่านมาตัวเลขน้อยกว่านี้เยอะมากทีเดียวค่ะ แต่หลังจากนี้นะคะ ห้า ปีข้างหน้าค่ะ Google และ Temasek คาดกันว่าตัวเลขนี้จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเก้า ล้านคน หรือว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองนะคะ ตัวเลขนี้น่าสนใจค่ะ เพราะว่าคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นส่วนหนึ่งก็จะหันมาใช้ Social Media เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งจากรายงานของ Truth Social ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบนะคะว่า Social Media ที่รับความนิยมมากที่สุด สี่ รูปแบบด้วยกันนะคะ อันดับแรกก็คือ Facebook นั่นเองค่ะ สี่สิบเอ็ด ล้านบัญชีในปัจจุบัน ซึ่งคิดเป็นสัดส่วน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือ Facebook ส่วนตัว แต่ว่าถ้าใครตั้งแฟนเพจนั้นก็จะอยู่ถึง เจ็ดแสน บัญชีในประเทศไทยทีเดียวค่ะ อันดับสองคือ ไลน์ นะคะ อยู่ที่ สามสิบสาม ล้านบัญชี และนี่ก็เป็นตัวเลขที่มากที่สุดอันดับสองของโลกด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอันดับสามนะคะคือ Instagram ตัวเลขอยู่ที่ เจ็ดล้านแปดแสน บัญชีนะคะ แต่มีที่ Active อยู่เพียงแค่ หนึ่ง ล้านบัญชีเท่านั้น และอันดับสี่ก็คือ Twitter ค่ะ จำนวนผู้ใช้งาน ห้าล้านสามแสน บัญชีนะคะ แต่ที่ Active อยู่มีเพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสน บัญชีค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของวิดีโอกันบ้างนะคะ โดยข้อมูลจาก Google ประเทศไทยร่วมกับ ที เอ็น เอส นะคะ ระบุว่า YouTube คือแพลตฟอร์มที่คนไทยนิยมเข้าไปดูวิดีโอมากที่สุดนะคะ ซึ่ง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตจะใช้เวลาในการดู YouTube ด้วยเกินครึ่งหนึ่งนะคะส่วน แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยก็บอกค่ะว่าถ้าคิดถึงวิดีโอปุ๊บสิ่งแรกที่เขาจะเข้าไปดูก็คือใน YouTube เนี่ยแหละค่ะ นอกเหนือจากนี้ในวันนี้คนไทยดู YouTube มากกว่าทีวีแล้วถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ และนั่นก็เป็นที่มาของข้อมูลที่ว่าในแต่ละสัปดาห์คนไทยจะใช้เวลาในการดู YouTube มากกว่าดูทีวีประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกัน นี่คือข้อมูลล่าสุดนะคะที่เรานำมาฝากกันให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของเทรนด์ในยุค Social Media ที่กำลังเฟื่องฟูค่ะยังมีอีกหนึ่งมุมมองที่น่าสนใจนะคะจากการใช้ Social Media จากนางสาวอ่อนอุษา ลำเพียงพลค่ะนายกสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยที่บอกว่ายุคดิจิทัลที่เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้คนในการบริโภคสื่อและการเข้าถึงข้อมูลสินค้าและบริการทำให้การคิดไอเดียโฆษณาทำเนื้อหารวมถึงการเข้าถึงผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปด้วยเจ้าของสินค้าหันมานำเสนอเนื้อหาที่เป็นสาระมีประโยชน์มากขึ้นนะคะรวมถึงหยิบยกเอาประเด็นใกล้ตัวผู้คนออกมาสื่อสารในรูปแบบที่เข้าใจง่ายสร้างการจดจำและกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของสังคมเพิ่มขึ้นแม้ว่าเม็ดเงินที่นักโฆษณาจะใช้ไปกับสื่ออินเทอร์เน็ตจะยังดูน้อยนะคะถ้าเทียบกับสื่อเก่าอย่างทีวีที่ครองเงินมากที่สุดโดยในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า นะคะ มูลค่าโฆษณารวมทั้งอุตสาหกรรม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาท หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กว่าครึ่งเนี่ยถูกใช้ไปในสื่อทีวี ขณะที่สื่ออินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้เงินโฆษณาเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ แต่อย่าลืมว่าแนวโน้มของการโฆษณาผ่านอินเทอร์เน็ตก็โตวันโตคืนไปตามพฤติกรรมการรับชมของผู้คนที่เปลี่ยนเป็นฝ่ายเลือกชมเวลาของตัวเอง ไม่ได้เป็นการกำหนดจากสถานีโทรทัศน์ที่กำหนดตารางออกอากาศมาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเลือกซื้อสื่อโฆษณาส่วนใหญ่ก็ยังเป็นแบบการซื้อเหมารวมเป็นแพ็กเกจพร้อมกันในหลาย ๆ สื่อ แต่เชื่อว่าอนาคตจะมีการต่อยอดข้อมูลจากสื่อ Social Media มาใช้ให้เกิดประโยชน์และทำให้เงินเนี่ยเข้ากระเป๋าของเจ้าของสินค้าและบริการได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ
นักการตลาดเนี่ยเขาต้องดูแล้วแหละว่าคุ้มนะคะ ถ้าไม่คุ้มเขาไม่ลงนะคะว่ามันจะมี reach frequency เท่าไหร่ แต่เท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ cross platform นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าโฆษณาไปในสื่อเดียวแล้วจะเห็นแต่สื่อนั้นนะคะ ทุกสื่อทำ cross platform หมดนะคะว่าจะไปเห็นในเช่น Facebook Live ยังไงนะคะ จะไปดู เวลาซึ่งวันนี้จะบอกว่าให้ดูเวลา prime time ไม่เอา ฉันจะดูเวลา my time เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป นี่คือ การปรับตัวของคนที่เล่นกับเทคโนโลยีในความจริงนะคะ มันให้ผลในการสื่อสารอย่างไร การที่เราบอกว่า real time conversation เนี่ยมันคืออะไร มันก็คือ Facebook Live เนี่ยแหละ ฉันอยากเห็นฉันอยากดูเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ใช้แล้วเงินที่จะไปโฆษณาอย่างอื่นเนี่ย ฉันทำอย่างเงี้ย ผลมันตามมา มันตอบรับ แล้วก็ได้ผลเนี่ย มันก็ เดินหน้าแล้วล่ะค่ะ ทุกๆแพลตฟอร์มเนี่ยเขาเก็บ Data ของของเราจริงของผู้คนจริงๆ ถามว่าเขาเอาไปใช้อย่างไรเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยน่าสนใจว่าเขาจะเดินข้างหน้าไปยังไง เขาจะแข่งกันยังไง เพราะทุกแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีการแข่งขันกันด้วยนะคะว่าจะเข้าถึงคนได้ยังไง แล้วทำไมนักการตลาดจะใช้แพลตฟอร์มนี้ versus อีกแพลตฟอร์มหนึ่ง ตรงนี้ในที่สุดเนี่ยเขาก็จะต้อง มาโฟกัสที่คนนี่แหละ ว่าอย่างไรคนถึงทำยังไงแอปนี้มัน popular มากที่สุดนะคะ และแอปเนี่ยมันจะทำให้เกิดเงินขึ้นได้ยังไง จริงๆ มันก็เกี่ยวกับการ earn น่ะที่จะได้เงินได้ revenue เข้ามาในทุกๆอย่างค่ะ